สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Warren Comfy นะครับ วันนี้ก็จะมาแบบ โป๊เปลือยนิดนึงเพราะอยากให้ทุกคนเห็นเอฟเฟกต์นะครับ ก็คือ วันนี้ผมจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ตัวที่เป็นแบบเป็นผลิตภัณฑ์ใน category โปรดของผมเหมือนกัน เพราะว่าผมใช้ทุกวันเช้าและเย็นนะครับ แต่ว่าก็ใช้สลับยี่ห้อกันไปสลับแบบกันไปนะครับ นั่นก็คือ Body Oil นะครับ Body Oil เนี่ยครับสำหรับผมอะมันเป็นสิ่งจำเป็นมากๆเลยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างอ้วนนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีตรงตรงตรงแขนผมตรงเนี้ยครับ มันจะชอบเป็นเหมือน bumpy เม็ดๆขึ้นมาเหมือนเป็นแบบ ผิวหนังอักเสบหรืออะไรเงี้ย ซึ่งผมมักพบกับคนที่มีน้ำหนักเยอะอย่างผมนะ ซึ่งมันเลยเป็นสิ่งจำเป็นมากๆเลยสำหรับผมนะสำหรับ Bodyoil เพราะว่ามันช่วยให้ตรงนั้นบรรเทาลงนะครับ โดยปกติอ่ะผมก็จะเป็นคนที่ใช้ oil ที่เนื้อหนักได้ น้ำมันมะพร้าวเนี่ยผมชอบมาก love มากนะครับ แม้ว่าใครจะบอกว่ามันหนัก แต่ผมสามารถใช้ได้เช้าเย็นนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่คนแบบสะดวกเนาะแต่ผมสะดวกนะ เออ ทีนี้ผมลองมาหมดแล้วนะ ทั้งน้ำมันงา น้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะกอก น้ำมัน mineral oil อะไรอย่างเงี้ยครับ อะไรที่มันเป็นน้ำมันผมก็แบบมักจะชอบทดลองใช้นะครับ วันนี้นะครับผมเลยมารีวิวผลิตภัณฑ์ใน category น้ำมันนะครับ นั่นก็คือน้องบูลลี่นะครับ ชื่อไม่น่ารักหรือเปล่า แต่ก็น่ารัก แต่น้องเขาน่ารักนะครับ น้องบูลลี่เนี่ยเขาจะเป็น body เป็น perfume oil นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น perfume oil อ่ะ โดยมากอ่ะผมจะมักจะใช้ตอนเช้ามากกว่านะครับ เพราะว่า ตอนกลางคืนอ่ะผมโบกโลชั่นหนักมากหลังจากทาน้ำมันอยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นอ่ะ ตัวกลิ่นอ่ะมันเลยไม่ได้ effective กับผม เพราะว่าน้ำมันเขาก็ไม่ได้เป็นกลิ่นที่รุนแรงอะครับ มันก็จะเจอกลิ่นโลชั่นกลบผมก็เลยรู้สึกว่า ประโยชน์ของมันแบบที่มันเป็น perfume มันไม่ได้ใช้ประโยชน์ผมเลยมักจะใช้ตอนเช้า เพราะว่าตอนเช้าอ่ะพอเราทาน้ำมันเสร็จใช่ไหมครับผมก็จะผมมักจะไม่ทาโลชั่นช่วงเช้าจะทาน้ำมันอย่างเดียวนะครับแล้วก็ฉีดน้ำหอมอ่ะการที่เรามี base ที่เป็นน้ำมันที่มีกลิ่นหอมอยู่แล้วอ่ะพอฉีดน้ำหอมเข้าไปอะครับมันจะผนึกน้ำหอมเราอ่ะให้อยู่แน่นทนนานด้วยนะครับแล้วก็ส่งเสริมกลิ่นให้มันมีมิติมี layer มากขึ้นเหมือนกับคุณไป blend น้ำหอมของ Jo Malone อ่ะ อย่างนั้นเลยอันนี้ก็เป็นอย่างนี้เช่นกันนะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมให้ความสนใจมันเพราะว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่ blend น้ำมัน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  blend น้ำมันมาเหมือนกรรมวิธีแบบโบราณนะครับของ Greek โบราณซึ่งมันน่าสนใจมากตัวนี้นะครับประกอบด้วย sesame oil ก็คือน้ำมันงานะครับแล้วก็ตัวเอ่อ apricot oil ครับเขา blend กันมากลิ่นที่ผมได้มาครับก็จะมีสองกลิ่นนะครับกลิ่นแรกเขาจะเป็นกลิ่น เหมือน ดอกส้มนะครับดอกส้มเนี่ยเขาก็จะให้กลิ่นที่มีความขมๆนิดนึงเนาะมีความแบบ ผมว่าสดชื่นแบบขมๆอ่ะมันมันบอกไม่ถูกแต่ว่าผมว่ามันมันไม่ประเจิดประเจ้อแล้วที่สำคัญคือพออยู่บนผิวเราครับมันดูแบบเหมือนเหมือนแพงอ่ะมันดูแพงอ่ะเออคุณแล้วมันก็ดูแบบ ไม่ได้เข่งขรึมเข้าถึงยากเข้าถึงง่ายอยู่เหมือนกันนะครับส่วนอีกกลิ่นหนึ่ง วันนี้นะครับก็จะเป็นกลิ่นที่เป็นเหมือนแบบ Tuberose นะครับซึ่งมันมีวานิลาที่เป็น base อยู่ในนี้นะฮะ น้ำหอมแบบ olfactive ที่แบบว่าโปรดของผมก็จะเป็นพวกแบบกูมองก็จะมีวานิลาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่แปลกที่ผมจะชอบวานิลานะครับและทุกคนดูเอฟเฟกต์ผิวที่เขาให้นะครับ มันก็จะขึ้นเงาแบบนี้นะครับ สวยมากเอฟเฟกต์ผิวมันเป็นเอฟเฟกต์ผิวที่ผมชอบนะครับขึ้นเงาแบบนี้แล้วเวลาเราใส่เสื้อผ้าเราอยู่ไปทั้งวันอ่ะคือผมรู้สึกว่ามันไม่ได้sillage กระจายตัวนะกลิ่น perfume ของเขาอะแต่ว่ามันกลายเป็นว่าตัวน้ำหอมตัวนี้ครับมันผนึกอยู่กับผิวเวลาเราถอดเสื้อหรือว่าเราเราเสื้อเราแบบเราเราร้อนแล้วเราแบบเอาเสื้อแบบว่าเหมือนทำให้เราเกิดไอเย็นอ่ะมันจะมีกลิ่นอุ่น กลิ่นแบบกระจายขึ้นมาเลยอะแม้ว่าถอดเสื้อตอนเย็นแล้วก็ยังมีกลิ่นแบบนั้นอยู่กลิ่นมันติดทนมากเป็น skin scent ติดผิวนะครับใครที่มา skinship มาแบบมาสัมผัสมาดมก็จะได้กลิ่นน้ำหอมจากตัวเรานะครับเป็นเป็นกลิ่นแบบนี้เพราะว่าวันที่ผมทดลองอ่ะ ผมทดลองแบบไม่ฉีดน้ำหอมด้วยนะผมอยากรู้ผลิตผมอยากรู้ว่าเออถ้าอยู่กับตัวกับตัวเราแล้วแล้วมันแบบมันจะอยู่ทนแค่ไหนกันกับไอตัว perfume oil อย่างเงี้ยนะครับซึ่งแบบ มันทนเกินคาดแล้วมันก็แบบ มันทำให้แบบผิวชุ่มชื่นมีน้ำหอมเหมือนใช้แบบตัวเดียวแล้วแบบว่าจบออกจากบ้านได้เลยอ่ะสำหรับคนที่ชอบกลิ่นอ่อนๆนะครับแต่ถ้าเกิดใครชอบกลิ่นแน่นๆก็แนะนำให้ฉีดน้ำหอมกลิ่นที่มันเป็นไปในโทนเดียวกันซ้ำนะครับหรือว่าจะลอง blend กลิ่นดูก็ได้อันนั้นก็จะ work เหมือนกันนะฮะแต่ถ้าเกิดใครชอบกลิ่นอ่อนๆก็คือทาแค่ตัวนี้นะครับเหมือนเป็นมอยเจอไรเซอร์บำรุงผิวไปด้วยแล้วก็แบบว่า ได้น้ำหอมไปด้วยอ่ะ เออผมว่ามันแบบมันเจ๋งมากตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบของมันที่สุดนะฮะและที่สำคัญที่ผมซื้อมานะครับเพราะ packaging นะครับ packaging ของเขาอะคือแบบว่า โคตรสวยทุกคน packaging ของเขามันเป็นเหมือนเซรามิกนะครับ แล้วตรงฝา มันจะเป็นโลหะ ไม่ได้เป็นพลาสติกนะครับ เป็นโลหะ แบบมีน้ำหนัก และดูแพงมากๆเลยนะครับ ผมกะว่า ถ้าหมดอ่ะ ผมจะเอาขวดไปตั้งโชว์นะครับ ผมว่ามันสวยแล้วมันก็จะเป็นรูปอพอลโลนะครับ ทุกคนก็จะรู้ว่าผมบ้าอพอลโลนะ ผมก็จะบ้าอพอลโลในตัวก็จะมีอพอลโลเยอะนะครับ เพราะว่าผมแบบ ชอบความพระอาทิตย์อะหรือเราอยากสดใสแบบ feel พระอาทิตย์เนาะ เราก็จะชอบพระอาทิตย์ชอบอพอลโลนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ข้อที่มันแบบ ผมติดใจนะครับ คือตรงฉลากตรงนี้นะครับ มันไม่ได้เป็นสกรีนนะทุกคน มันเป็นกระดาษอะซึ่งเขาบอกมันเป็นแบบพิมพ์มือทำมือ ซึ่งมันเจ๋งแหละ มันดีนะทุกคน แต่มันไม่ practical อย่างแรง มันเปียกไม่ได้ มันเปื้อนไม่ได้นะครับ ผมต้องอาศัยแบบเอาน้ำมันอะเหยาะใส่ภาชนะบางอย่าง แล้วค่อยเอาไปทา เพราะผมไม่อยากให้น้ำมันมันเปื้อนอะอันนี้แบบเนี่ยพอโดนอากาศมันก็จะมีความโป่งๆขึ้นมานะครับ ซึ่งแบบ อันนี้คือข้อเสียของน้องนะ ซึ่งก็ ถ้าเกิดว่าใครแบบรับข้อเสียตรงนี้ไม่ได้ก็ อาจจะแบบ ต้องข้ามไปนะครับ ราคาน้องนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณอันต้องบอกปริมาณนะครับ ปริมาณเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบมิลลิลิตรนะครับ ราคาเนี่ยผมจำได้ว่าอยู่ราวๆแบบ พันแปดร้อย กว่าบาท พันเก้าร้อย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซื้อที่ร้านซีวิไลได้นะครับ ที่รู้สึกว่าที่ผมจำสาขาไม่ได้ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าสาขาไอคอนสยามก็จะมีนะครับซีวิไลผมจะไม่ผิดนะ จะมีร้านสาขาที่นั่นด้วยนะครับ คือจริงๆผมมีแค่ขวดเดียวแหละ แต่อีกขวดนึงอ่ะ คือขอยืมรุ่นพี่มารีวิวให้ด้วยเป็นอีกกลิ่นหนึ่งเป็นทางเลือกให้ทุกคนนะครับ ผมว่ากลิ่นดอกส้มอ่ะ คนชอบขมๆก็ไปได้เลยนะครับ ชอบแบบว่าเข้าถึงง่าย ดูสดใส แต่ไม่สดใสจนเกินไปนะครับ เพราะมันไม่ใช่กลิ่นส้มจ๋าแบบ citrus มันเป็นกลิ่นดอกส้ม ส่วน tuberose มันก็จะมีกลิ่นความแบบ มีวานิลาอยู่ในนั้น มันก็จะมีความเซ็กซี่ขึ้นนะครับ มีกุหลาบ มีวานิลา มันเซ็กซี่อยู่แล้ว มันยั่วยวนหน่อย เพราะมันจะแบบ remind เราให้นึกถึงแบบ ที่บ้าน แบบการอบขนมแบบเงี้ย บางคนเขาก็จะมีอารมณ์กับอะไรแบบนั้นทุกคนอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้แบบเออมีความแบบ sensual อะไรอย่างเงี้ยครับ นึกถึงแบบบ้านอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะชอบความอบอุ่นตรงนี้นะ โดยรวมนะครับ ผมว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมชอบ แล้วก็ ราคาประมาณนี้ ถ้าเราซื้อมาใช้เป็นเหมือน perfume เป็น oil ด้วย ผมว่ามันก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคา ถือว่า ผมซื้อได้อะแต่แต่มันก็แล้วแต่คนนะ เพราะว่า oil บางตัวที่มันทาผิวมันก็ราคาไม่ได้สูงมากนักนะครับ ก็เป็นทางเลือกให้ทุกคนนะครับ ว่าเผื่อใครสนใจน้ำมันตัวนี้อยู่ เพราะว่าผมเห็นว่าแบบ เออเราลองดูใน YouTube เล่นๆ มันก็แบบไม่ได้ดูเห็นรีวิวเยอะอะแต่ว่าผมชอบผมเลยมาอยากรีวิวให้ทุกคนดูนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับ Oil Buly นะครับ ใครแบบว่าต้องการคำถามหรือว่าอยากได้คำตอบอะไรก็ทิ้งไว้ที่ comment box ด้านล่างนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะ สวัสดีครับ